สามตัวตรงนะ ขอยัง ขอหวยนะ ขอหวยไทยนะบอก ขอหวยไทยสามตัวตรง ถ้าถูกนะ พี่ทอง ถ้าถูกหวยสามตัวตรงนะ จะซื้อกีตาร์เด็กเล่นมา มาถวายพี่ทองนะ ไหนดูดิ อ่ะ ล้วงอีก คนคนคนแล้วก็ล้วง โอเค เฮ้ย พี่ทองขอสามตัวตรงนะ บอกพี่ทอง พี่ทองขอสามตัวตรงนะ ถ้าถูกจะซื้อกีตาร์มาถวายนะคะ